มาค่ะพี่น้องค่ะมึง ถึงหน้าตาอาจจะไม่สวยงามแต่รสชาติน่าจะอร่อยนะ น่าจะอร่อย เพราะยังไม่ได้ชิมเลยมักไก่เองค่ะล่ะอ่าซื้อปีกไก่มาค่ะ มากินกับส้มตำนะคะ พี่น้องค่ะ มาจ้ามามื้อนี้เอาพระเอกมิวสิกมากินซอยค่ะแม่แม่พี่น้องสุขุสุคนเด้อ
ไม่รู้ ไม่รู้สูตรไหนลาววันนี้
มากินข้าวแลงนำกันเด้อค่ะข้าวแลงกับเมนูง่ายๆส้มตำแล้วก็ปีกไก่อบเอาค่ะบ่ย่างดอกมันฮ้อนเอาเผ็ดเด้ออ้วนเด้อ
มามา
แต่แน่ๆอร่อย
อืม
อืมใส่เม็ดกระถินพร้อมนะคะเนาะ อืม อร่อย หนูลืมเอาผักมาให้ป้าพระเอกเพิ่นมากินผักแนวมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เริ่มกินไก่เอา อืม ไปกว่าเทียมทวนเอาเด้อ อืม
อืมได้อยู่
ใช่ไหม
ได้อร่อยดี
มาอยู่หน้าสักก่อน ผักขายอีแม่ค่ะ แล้วปลูกให้บักหลายแล้วก็ไปตัดมาให้พร้อมปลูกแล้วต้องตัดให้กินด้วยนะ <laughs> หนูตำเพราะอาเจาะ
อืมหยิบทุกทีพริกมาเป็นเม็ดเลยว่ะ
อืม อืม
ถูกจะโลกกับพริก
อืม อืมอืมแซ่บเลยนี่ อร่อยหมักผ่าน ตลาดชิบักออกออกหวานเข้ม อืมของเข้มข้นไหม อืม น่าแซ่บ
มันก้อนพอดีเลย
อืม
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 มันจะได้จอนวิ่งนี่อ่ะ
อืม อันนี้แบบเนื้อล้วนค่ะพี่น้องกระเทียมโทน อืม อืม กรอบ อืม น้ำลายแตกดี น้ำตำมันอยู่ตรงนี้นะป๊า อืม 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 ไข่เค็มก็คือกรอบค่ะ
อืมอร่อย
อืม มีพี่ๆน้องๆถามว่า สรุปแล้วอีหลามีจักเพจ ไปเพจนี่เอ้า นี่หลาตัวนั้นเพจนี่เอ้าอีหลาหลามีประมาณหลามีอยู่หกเพจนะคะอืม ทำไมต้องเปิดหลายเพจเพราะว่า เปิดเป็นเป็นเพจสำรองค่ะ บางเพจก็ทำไว้ให้ลูกแต่ไม่รู้ว่าอนาคตลูกโตขึ้นลูกจะเอาหรือเปล่า <laughs> อันนั้นก็ไม่ว่ากันนะคะ น้องๆพี่ๆแม่ๆคุณยายสะดวกรับชมช่องไหนก็ได้หมดค่ะ
ปลาอร่อย
แต่ปะ
ครับ สามรสอร่อย
แต่หนูตำออก เผ็ดเปรี้ยวแล้วก็หวานนะอันเนี้ย
อืม
อืมรอบนี้ตำแบบนี้ พอเผ็ดกินน้ำเผ็ดจะมักเปรี้ยว กระเทียมเพิ่ม เอาไปไหม อืม
เส้นเจ้าใส่น้อยแท้วะ
เจ๊
มีแต่ปีกกับเครื่อง
เอาไม่ค่อยแซ่บ
อ่ะ อ่ะเส้นไม่เจอ
ไม่ต้องค่อยแซ่บเนาะ
อืม
อืม อร่อยมากเลยค่ะ เปิดเมืองท่านผู้ชม
นอนอีกข้าง แม่มันจะกินไก่เสือมั้ง
น้องหมา เอากระเทียมโทนตรงนี้ให้หมดป้าเนี่ยไม่จักเลย อืมไม่ได้ ยำเปิดปากกระสียินเสียง อืม อืม แต่ว่าเปิดปากก็ไม่ยินเสียงหรอก อือหือ
ยวบกับปากติดเดี๋ยวไม่ได้
อืม
พริกเป็นดอกเลย พริกแห้งอีกต่างหาก เป็ดตูจี
จะไม่ละเอียดไงอ้าวพี่น้องคะพ่อตำรวจเคยไปกินหรือไม่ เมนูแบบนี้นะคะ กินย่ำใดก็แซ่บค่ะพี่น้องคะว่าถ้าเป็นส้มตำแล้วก็ไก่ย่างหรือปีกไก่ย่างอะไรก็แล้วแต่นะคะง่ายๆเบสิกแบบบานๆเท่าพี่น้องคะเอาข้าวเหนียวข้าวเจ้ามา แซ่บเจริญอาหารแห้งค่ะพี่น้องคะเอาพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้แหละพากินกับพี่มิวสิกไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า